บอกเลยว่าทุกคนได้เตรียมความพิเศษมาพร้อมให้กับทุกคนเลย เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวจะแบ่งเป็นช่วงๆเลย โดยที่เราจะเริ่มจากบุคคลที่มี อายุ ไม่นับพิธีกร สูงสุดแล้วกันเนาะใครอายุใครอายุเยอะสุดนะ สามขวบเองใช่ไหม บอกเลยว่าถ้าอายุผิวทุกคนคือสูสีกันมากเลยนะอ่ะ ขอ number one แล้วกันนะโอเคแม็กกี้แล้วกันนะขออนุญาตเรียนเชิญนะมีนกับดังพักผ่อนด้านหลังเวทีก่อนได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือด้วย yeah <laughs> โอเคได้เลยได้เลยนะครับเราจะเข้าสู่ช่วง Exclusive เนาะโอเค แล้วดู ได้เลย แป๊บนึงฮะ คุณพรีเซนเตอร์ฮะ
ครับผม
เมื่อกี้มีคนส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาผมว่า ด้านด้านฝามือ
ด้านฝา
ด้านซ้ายมือ ด้านบนยังไม่มีรูปเลย
อ๋อโอเคได้
ช่วยโพสทีละมุมหน่อยได้ไหมโพสทีละมุมโพสทีละมุม
ด้านฝาก่อนเลย
ด้านขวา
อ๋อ
ฮะด้านขวาก่อนนะฮะนี้ อุ้ย โอ้โห นี่อ่ะด้านตรงกลางตรงกลางโอ้โห อ่ะด้านบนด้านบนด้านบนนี่ อ่ะด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายอ่า ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น โอเค โอเคฮะโอ้ตรงนี้เลยเหรอ อ่าโอเคครับคุณพรีเซนเตอร์ฮะ อุ้ย อุ้ย แน่นอนนะทุกคนนะวันนี้ครับเรามีความพิเศษอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเวิร์กช็อป
มีศิลปะเกี่ยวข้องด้วยเหรอครับ มีศิลปะมาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหม
มีมีแน่นอน ไม่ยากเชื่อพี่
ครับ
นะฮะอ่ะแน่นอนครับเรามีการเวิร์กช็อปนั่นเองนะครับการเวิร์กช็อปนั่นเองครับเดี๋ยวเราทำเวิร์กช็อปไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ไปด้วยนะฮะส่วนท่านใดมีคำถามสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาผมได้เลยนะฮะได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาทำเวิร์กช็อปกันดีกว่านะครับเราจะให้นะครับพรีเซนเตอร์ของเราคุณแม็กกี้นะครับในการ decorate นะครับกล่องของ It's Skin นะครับซึ่งด้านในเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวทำไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่าเนาะฮะ
ได้เลยครับ
ก่อนอื่นเลยเป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง ที่ได้มาร่วมงานร่วมงาน
สบายดี อ๋อตื่นเต้นมากครับผมตอนนี้ มากๆครับยิ่งใช้ศิลปะยิ่งตื่นเต้นครับ
จริงเหรอ
ถูกต้องครับ
ไม่เป็นไร
ครับไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ทำเสร็จปุ๊บเราค่อยให้ผู้โชคดี
อ้าวให้ผู้โชคดีด้วย
ให้ผู้โชคดีด้วยนะฮะ
อ่าได้เลยครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะฮะ
ได้เลยครับ
ได้เลยครับซึ่งด้านในครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในคุณพรีเซนเตอร์โชว์หน่อยสิ อุ้ย อันแน่นเลย อันแน่นเลย
อันนี้คือครบทั้งห้าสูตรเลย
ครบห้าสูตรเลย
ต้องครับ
นะฮะ เนาะมันดีมากจริงเนาะผลิตภัณฑ์ก็ดีพรีเซนเตอร์ก็ดี
ถูกต้องครับ
รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับทาง It's Skin นะฮะ รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ It's Skin
ตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับคือ
ครับผม
It's Skin เนี่ยเขามีประวัติมายาวนานครับ
เนาะ
ยิ่งปีนี้ปีที่ยี่สิบแล้ว
ถูกต้อง
ผมเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้มาร่วมงานกับ It's Skin ครับ
นะเพราะถ้าพูดถึง It's Skin นิยามสามคำ
สามคำใช่ไหมฮะ
It's Skin เลย
แก้ได้แน่
นี่แก้
อ่า ได้
ได้
แน่
แน่นะครับเพราะผลิตภัณฑ์ของเราครับมีหลากหลายสูตรมากจริงๆนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะฮะ
ถูกต้องครับ
จากการวางแผนแล้วคุณคิดว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
เอ่อ
ปิดกล่องก่อน
เป็นกล่องก่อนใช่ครับ
ปิดกล่องก่อน
อันนี้เราแต่งตรงกล่องหรือแต่งตรงผ้าครับ
แต่งบนกล่องฮะ
เอาแต่งตรงกล่องเหรอครับ
ได้ครับแล้วตรงนี้จะมีกาวสองหน้าอยู่ตรงนี้แล้วก็แปะบนกล่องได้เลยโอเค
โอเคครับ
อ่าเริ่มได้เลยเริ่มได้เลย ทำได้เป็นปกติคุณทำกิจกรรมแบบนี้บ่อยไหมฮะ
น้อยครั้ง
น้อยครั้ง อ่านี่มีกาวสองหน้าดึงแบบนี้
อ๋อโอเค ได้เลยครับ
ได้เลยขอบคุณมากๆเลยนะฮะ อุ้ย ขอเก้าอี้ให้กับพรีเซนเตอร์หน่อยได้ไหมฮะ อ๋อ <laughs> พรีเซนเตอร์ต้องการเก้าอี้ใหม่
ไม่ไม่เป็นไรก็ได้นะไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อโอเค
ได้ได้ได้
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินกันหมดแล้วครับ
โอเคได้เลยนะฮะ
อ่า
โอเคโอเคได้ครับอุ้ย โอเคครับได้ครับโอ้โห ทุกคนนะฮะพี่ฮะเวลาคนหน้าตาดีๆตั้งใจทำอะไรมันทุกอย่างมันดีหมดเลยเนาะ เนาะ อุ้ยปกติคุณเคยทำแบบนี้ให้ใครไหมฮะ
ไม่ไม่มีครับผมนี่
ไม่มีเลย
ครั้งแรก
ถือว่าครั้งแรกเลย
ต้องครับ
ถ้าคนที่ได้ไปก็จะถือว่าเป็นคนไทยคนแรกเลย
ครับคนเดียวเลย
นี่คนเดียว
คนไทยคนแรกอีกแล้ว
อ่าคนไทยคนแรกอีกแล้ว อ่า ได้เลยได้เลยฮะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิด วิธีการห่อเนี่ยต้องมีผ้าด้วยนะ
ครับ
ได้เลยฮะ
อ๋อคือต้องห่อเองใช่ไหมครับ
ห่อเองครับ
ได้ครับ
คิดว่าทำได้ไหม
สบายฮะ
ทำได้ไหม
แต่แกะอันนี้ไม่ออกสักทีครับ
มีเทคนิคง่ายๆถ้าแกะไม่ออกใช่ไหม
ครับ
เปลี่ยนอันใหม่ ถูกต้อง เนาะ หุย บอกเลย อ่ามันแน่น อ่า ตอนนี้พรีเซนเตอร์เกณฑ์ยังริมฝีปากแล้วนะฮะ แน่นไหมอันอื่นดีกว่าฮะ อันน้องจะเอาอันไหนเดี๋ยวพี่ช่วยแกะ อันนี้เหรอโอเค ป๋า
แกะด้วยไหมครับ
โอเคฮะ แกะหน่อยเรียกป๋าเรียกป๋าอ่ะลุกอ่ะเราแปะพรีเซนเตอร์แปะ
อะไรฮะ
คุณพี่ว่างไหมช่วยแกะหน่อย มันเหนียวมากว่างมากเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ต้องเต้นนะระหว่างรอเนี่ย ได้เลยอุ้ย
อันนี้อันนี้แอบดูอยู่ป่ะครับมีแอบอ๋อมีแอบดูอยู่
นี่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 อ่า โอเค โอเคฮะอ่า ค่อยๆทำเนาะ โอเคฮะ ขอขออนุญาตใช้ตัวช่วยนะฮะ
โอเคได้
คุณมีธีมไหมมีธีมในการแปะไหม
เอ่อเท่าที่เห็นนะครับยังยังหาธีมไม่เจอครับ
ไม่เป็นไรฮะ ธีมผิวดี
อ่าถูกต้องฮะ
โอเคฮะ คุณจะได้ไหนอีก คุณจะได้ไหนคุณคุณจิ้มเลย อันนี้เนาะ
อันนี้ตัวอะไรครับ
อันนี้เหรอ หมาชมพูเดี๋ยวคุณสมกอง
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะทุกคน หมา ชมพู อ่ะโอเค อันนี้หมาใส่แว่น
อ๋อโอเคฮะมันเอาขาดไปแล้ว
เอาหมาชมพูไหม
เอาเอาหมานี้ดีกว่าฮะ
โอเค
อ่า
ได้เลยทุกคน อีกสักครู่เราจะจับผู้โชคดีนะ So everyone we gonna draw lucky fan นะ วี我们要抽出幸运粉丝得到之后呢
ตรงนี้ได้ไหมฮะ
I hope everyone will be the lucky one โอเคไหม ใครได้ไปอย่าลืมจิงเจอด้วยนะ
จริงเจอด้วย
โอเค
เอ็มเอ้าเอาไง
เอาไหม อุ้ย
อันนี้
อันนี้คือหมาชมพู
อ๋อหมาหมาชมพูได้ฮะ
เอางี้ไหม เรา decorate เสร็จปุ๊บใช่ไหม เหลือเท่าไหร่เราก็ใส่ไปในกล่อง
โอเคครับได้ฮะมา
เป็นการ decorate ร่วมกัน โอเคไหม
โอเค
โอเค
อ่าผมว่า หน้ากล่องประมาณเท่านี้
หน้ากากประมาณเท่านี้ อันนี้แปะดึงเนี่ยนะ
ต้อง เดี๋ยวไว้แปะ
เดี๋ยวไว้แปะ
ผ้าตรงผ้า
ผ้าโอเค ขอบคุณนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่าทาง It's Skin นะครับเรามีกิจกรรม exclusive อื่นๆเยอะมากมายที่ทุกคนทราบเนาะอันนี้เป็นแค่
น้ำจิ้มฮะ
เรียกว่าน้ำจิ้ม
จิ้มฮะ
ตลอดปีนี้อาจจะมีกิจกรรม exclusive อื่นๆอีกมากมาย
ถูกต้องครับ
ปีนผา
เฮ้ย
ว่ายน้ำชักเกยอร์
เอาขนาดนั้นเลย ไตรกีฬา
ยังไงไปทุกคนลองรอทุกคนนะโอเคอ่ะเสร็จแล้ว
อ่ะถูกต้อง อ่ะประมาณนี้ฮะ
ต่อไปห่อ
ยังไงครับ
อ่าต่อไปห่อด้วยผ้า
ใช่ครับยังไงครับ
อ่า เอาล่ะพรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์ไม่เป็นไร นี่ เอาล่ะ พี่บอกเลยนะ เอออ่า อ่าโอเคเนาะโอเค หลังจากนั้น ผูกปุ๊บอะไรนะ อ่าอันนี้ปุ๊บใช่ไหม อ่า อ่า ตุยตุย yes yes very good very good อ๋อแล้วก็มัดเลยมัดเลย อ่ามัดเลย โอเคครับมัดนะมัดมัดนะ คุยบอกเป็นขอ ขอเป็นเงื่อนพิรอดใช่ไหมฮะ เก่งมาก number one เลยนะ ได้ไหม อีกรอบหนึ่งเนาะ ให้ช่วยกดไหมให้พี่พี่ช่วยกดไหม มึง โอ้โห โพสต์นิดนึงได้ไหมโพสต์นิดนึงอุ้ย ตั้งใจเลยอ่ะ นี่ ปรบมือ ฝั่งนี้เห็นไหมเห็นไหม ฝั่งนี้ไม่เห็นฝั่งนี้ไม่เห็น เออ ด้านบนเห็นไหมด้านบนเห็นไหม อ่า คุณดูภูมิใจมากเลยนะ คุณดูภูมิใจมากเลย โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วปรบมือแต่ขออนุญาตได้เชิญนะครับพรีเซนเตอร์ของเราบริเวณด้านหน้าโต๊ะได้เลยเนี่ยเอาเลยฮะตอนนี้ครับเราจะรู้จักผู้โชคดี
ครับผม
So everyone we gonna draw lucky fan นะอ่าพนมมือเลยพนมมือเลย โอเค แค่หนึ่งคนเท่านั้น just one นะอ่ะ
งาโม
อุ้ยอ่าโอเค you can โคเลโคเลนะ
โคเลโคเลแล้วครับ
อยากให้คุณ present อีกสักหนึ่งรอบ ว่ากล่องนี้มันมีความพิเศษอย่างไร
กล่องนี้นะครับผมครับผมเลย
อ่าไปสุพรรณแล้วนะฮะ
กล่องนี้นะครับ
<laughs> ดูกันคนที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพ
กรุงเทพอำเภอเมือง
ใช่ใช่ครับผมก็กล่องนี้นะครับผมก็แน่นอนครับผมพิเศษมากๆนะครับ มีตัว ด็อกเตอร์ Saver นะครับผม
ว้าว
อ่าครบถึง ห้า สูตรเลย
อุ้ย
อ่าแล้วไม่พอนะครับกล่องของ It's Skin นะครับผมยังมีแค่หนึ่งเดียวในโลกครับ
ฮะ อุ้ยและตอนนี้ฮะเดี๋ยวเรามาประกาศผู้โชคดีที่ได้รับกล่อง นี้ขอให้ได้เชิญพรีเซนเตอร์เป็นคนประกาศนะฮะ
It's Skin X Maggie เบอร์ สิบหก ครับ
ครับ congratulations สิบหก
อ่า
you เหรอ you เหรอ
แบบแบบเดิมไม่ได้แล้ว
<laughs> ไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเคครับ
ใช่
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนั่นเองครับ exclusive สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะหสิบหกนะครับ สามารถไปต่อยอดได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะ ต่อยอดได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะสิบหกนะฮะ
สิ้นเดือนพอดีเลย
พรุ่งนี้พอดี
อ่า
อ่าโอเค เก็บไว้ก่อนนะพิธีกรเก็บไว้ก่อนนะฮะอ่ะตอนนี้ครับที่บอกไปครับสุดท้ายนี้ในกิจกรรมของโชกุนแต่ว่าความพิเศษไม่หมด
ต้องฮะ
ได้ข่าวว่าคุณอาจจะมี
อะไรไม่รู้ฮะ
ความพิเศษอื่นๆอีกเยอะมากมาย
มีอะไรนะครับ
ความพิเศษอื่น ๆ ที่เตรียมให้กับทุกคนใช่ไหม
แน่นอนครับผมใช่ครับ
เนาะเนาะ นะฮะยังไงก็อยากให้ไปเตรียมตัวก่อนนั่นเองครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแม็กกี้ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากฮะขอบคุณมากฮะ
ยิ่งห่างใกล้อยากใกล้เธออยู่ตรงนี้ใสเธอดูสดใสต่อให้ไกลก็กลัววิ่งหนี Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้จะทำอะไรแต่ไม่กลัวยิ่งดูยิ่งชอบเลยชอบเธอยิ่งมองยิ่งดูน่ารักเกินจะต้านไว้เมื่อเธอกับฉันก็สะดุดล้มทุกทีอ๋อยิ่งดูยิ่งรักเลยรักเธอจะรออยู่นี้ Maybe ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย เห็นเธอเดินมาไกลๆหัวใจก็เริ่มลอยไป ไม่เคยจะทันได้ตั้งตัวโดนตี ตาซ้ายมันเริ่มกระตุกไม่รู้มันเป็นอะไร สงสัยจะมีเรื่องราวอันดี Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้ ใจเธอมันไปแต่ไม่กลัวยิ่งดูยิ่งชอบเลย ชอบเธอ ยิ่งเก่งยิ่งดูน่ารักเกินชะตานไว้ หัวใจของฉัน มันสะดุดล้มทุกที อ๋อยิ่งดูยิ่งรักเลย รักเธอใจร้อนขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย อ่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ฝาก It's Skin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับผม รับรองว่าผิวสวยใสกิ๊งกันแน่นอน ยิ่งดูยิ่งชอบเลย ชอบเธอ ยิ่งเก่งยิ่งดูน่ารักเกินชะตานไว้ หัวใจของฉัน มันสะดุดล้มทุกที อ๋อยิ่งดูยิ่งรักเลย รักเธอใจร้อนขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย เดี๋ยวรอฟังดูนิดด้วยนะครับ